ถ้าเราพูดกันแบบภาษาเข้าใจง่ายเนี่ยสองชื่อที่นั่งเนี่ยสรวงศ์เทียนทองตระกูลเทียนทองก็คือบ้านใหญ่
อืม อ่า
กระเป๋าใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็คุณมณพรถ้าจะบอกว่านั่งก็นั่งเป็นตัวแทนของคุณสุริยะเนี่ย
ใช
ก็ถือว่าเป็น
่
huge huge money ของพรรคเหมือนกันนะคะคือเป็นกลุ่มที่แบบบริหารเรื่องของทุนพรรค
<laughs> เออ ใช่ซึ่ง
ทั้งสองกลุ่มเขาก็ต้องมองไงพี่ว่าถ้าในเมื่อฉันจะต้องเป็นนายทุนฉันจะต้องเป็นคนที่จะต้องหาเงินมาสนับสนุนพรรคเนี่ยฉันก็ต้องมีบทบาทสำคัญไง
อืม อืม ซึ่งอันนี้ถ้านั้นมันก็สะท้อนเหมือนกันนะว่าเฮ้ยหนึ่งคุณทักษิณซึ่งอยู่ในเรือนจำเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องมีการพูดคุยแหละเพราะว่าคุณหญิงพจมานก็ไปเยี่ยมคุณแพทองธารก็ไปเยี่ยมเพิ่งไปเยี่ยมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหนึ่งคุณทักษิณก็ต้องเห็นด้วยแล้วก็คือตรงนี้มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการแบบลดบารมีอำนาจของทางสายชินวัตรคือพี่ว่ามันเป็นภาวะจำยอมนะที่คุณทักษิณหรือว่าคุณแพทองธารสายชินวัตรเนี่ยต้องการต้องยอมถอยมาในลักษณะนี้อืม
อืมอืม ตาเป๋าใช้คำว่าถึงเวลาที่เขาต้องถอยมากกว่า
ใช่ก็ยกเครื่อง
มันเป็นภาวะการที่ถึงเวลาแล้วที่ชินวัตรต้องถอยไงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ตาเป๋าได้ฟังนะ
ใช่ อืม
คุณทักษิณดำเนินการเมืองมาตลอดเนี่ยนะ
อืม
มีเพียงแค่ครั้งแรกของการตั้งพรรคไทยรักไทยเท่านั้นที่คุณทักษิณอาจจะใช้ทุนของตัวเอง
อ่า
พอหลังจาก นั้นคุณทักษิณก็มีความ เขาเรียกว่ามีต้นทุนในตัวของท่านเองที่เป็นจุดขายอยู่แล้ว
อืม ก็คือมีคนพร้อมจะมาช่วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มทุนต่างๆหลั่งไหลเข้ามาเป็นปัจจัยสนับสนุน เพราะงั้นตลอดเวลาตั้งแต่หลังจากไทยรักไทยแล้วเนี่ยคุณทักษิณแทบไม่ได้ใช้เงินตัวเอง
อืม
ก็จะเป็นจากทุนต่างๆที่เข้ามาร่วม
ใช่ เพราะฉะนั้น
นั่นแหละค่ะ
เราต้องมารอดูนะว่าเกมของเพื่อไทยนะถ้าวางตัวคุณสรวงศ์ไว้แบบนี้เนี่ยหนึ่งจะเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวไหมหรือจะได้เป็นแคนดิเดตนายกด้วย
อืม อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามีข่าวว่าชื่อของแคนดิเดตมันจะไปสำคัญตรงที่แคนดิเดต3คนของพรรคเพื่อไทยที่เขาบอกว่าเปิดมาจะต้องว้าว
อืมอืมอืม ซึ่งหลายคนก็เชื่อแหละว่าเดอะซันน่ะมาแน่ เพราะว่า
คือ ถ้ามีคุณมณพรมา
ใช่มาอย่างเงี้ยเดอะซันคือไม่งั้นเขาไม่อยู่นะพี่
อ่า ซันนี่เออ
เพราะ
ใช่
ว่าที่ผ่านมามันก็มีกระแสว่าเขาก็กำลังคิดของเขาอยู่เหมือนกันว่าเขาจะไปต่อเพื่อไทยไหม
ใช่ซึ่ง
เพราะงั้นเนี่ยคือสิ่งเดียวเขาเอาเขาจ่ายเงินถ้าพูดไงว่าเขาเป็นเจ้าเขาเป็นทุนใหญ่แต่ไม่ให้ตำแหน่งสำคัญเขาเขาก็ไม่อยู่
ใช่แล้วมีสสในพวงเขาก็เยอะมากเพราะฉะนั้นหนึ่งคุณสุริยะน่าจะอยู่ใน1
ใช่ใช่ใช่
ใน 3ของแคนดิเดตนายก
สอง
สองเนี่ยน่าจะเป็นเครือข่ายชินวัตรน่าจะเป็นน้องคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ
อีก อีกมุ้งสำคัญอีกมุ้งสำคัญคือวันเนี้ยหลังจากยกเครื่องแล้วที่ตะเป๋ารู้มานะ
อืม อืม อืม
มุ้งสำคัญที่จะอยู่ในครั้งนี้เนี่ย เทียนทอง
อืม
จึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
วังบัวบาน
อ่า
ก็คือเจ้าแม่สายเหนือจะมีสามมุ้งใหญ่
เจ๊แดง อ่า
อันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนพรรคพูดง่ายๆว่าเป็นวาระของนักเลือกตั้งตัวจริงในการมาทำงานขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทยแล้ว
อ่า ใช่
เพราะงั้นพี่เล็กบอกหนึ่งคนแรกเดอะซัน
อืม อืม
สองถ้าเป็นสายคุณแดงก็ต้องเป็นลูกเขาไหมคะ
ใช่ลูกชายซึ่ง
ยศนัน
ใช่ซึ่งคนนี้ก็เก่งนะเคยเจอเคยไปฟังเขาบรรยายโอ้โหแบบก็เป็นคนรุ่นใหม่ส่วนอีกคนนึงเนี่ยตอนแรกมีคนไปคาดการณ์ว่าเอ๊ะจะเป็นคุณท็อปวราวุธหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีรายงานมาว่าไม่น่าจะเป็นคุณท็อปเพราะว่าคุณท็อปเนี่ยอย่างที่เราเคยทราบไงว่าไปดีลกับทางคุณอนุทินไว้แล้วว่า
อืม
เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย
อืม
จะร่วมรัฐบาลกับทางคุณอนุทินแต่ที่สำคัญก็คือว่าคุณท็อปเนี่ยยังไงต้องรักษาพรรค คือ
อืม
จะแบบย้ายคือจะย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้คือเขาเรียกไอ้ความเป็นไปได้มีแต่เขาไม่อยากทำเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าคุณท็อปเหมือนปฏิเสธแล้ว
อืม อันนี้พี่เช็คใช่ไหมคะปฏิเสธวันนี้
ใช่ใช่ ไม่รู้ปฏิเสธวันนี้หรืออะไรแต่ว่าเขาพูดกันมาว่าไม่มีท็อปอยู่ในสามใน
อ่า
list แคนดิเดตสามคน
อ๋อ
แต่เดิมมาตอนที่มีข่าวเนี่ยถึงขั้นที่ว่า คุณทักษิณเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้อยู่เรือนจำเนี่ยตอนนั้นยังเป็นรัฐบาลคุณอิงอยู่นะก็เชิญตัวแทนของพรรค พรรคคุณท็อปเนี่ยสามคนมีคุณท็อปแล้วก็แกนนำพรรคไปคุยแล้วก็มีการพูดทีเล่นทีจริงจริงๆว่าอยากให้ท็อปอะมาเป็นแคนดิเดตนายกจะมาจะมาอยู่กับพรรคคือพูดทีเล่นทีจริง
อืม ค่ะ เขาบอกว่ามีการเสนอกันจริงแล้วก็มีการตอบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะตอบข้อเสนอไปว่า
อืม
งั้นต้องได้ปาร์ตี้ลิสต์
อ๋อต่อรองอะไรประมาณเนี้ย
อันดับ 3 นะถึงจะมา
อ่าใช่แล้วก็คือมันมีข่าวแบบนี้ว่าในพรรคเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะหมายถึงว่าในกลุ่มของคุณท็อปเนี่ยเขามีอยู่10ใช่ไหม
อ่า ค่ะ
คือถ้าไปไหนต้องไปด้วยกัน
อืม
เออคือแต่ถ้าไปแล้วไม่ได้ลงสสอ่ะเพราะว่ามันจะไปชนกันใช่ไหมชนเขตชนพื้นที่กันเพราะฉะนั้นเนี่ยไปมาเนี่ยพี่ว่าก็เลยทำให้คุณท็อปเนี่ยต้องคิดหนัก
อืม
ตอนแรกอาจจะมีแบบอาจจะคิดอะแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแล้วมันไม่สามารถที่แบบจะฉีกไปได้
อืม แต่ครั้งหน้าเนี่ย ที่อยู่10ที่นั่งกับคุณท็อปจะยังอยู่กับคุณท็อปหรือเปล่า
ก็นั่นไงเออ
อันนี้น่าคิดเพราะว่าที่ผ่านมามันก็มีกระแสข่าวจะไหลไป
ใช่ อืม อืม
สีน้ำเงินบ้างไป พรรค
อืม
เพื่อไทยบ้างก็มีกระแสนี้อยู่ก็
อืมอืม ใช่เพราะ
คงจะแต่เป๋าเชื่อว่า ชื่อของคุณท็อปเนี่ย ถ้าเป็นตาเป๋าตาเป๋ายังไม่เอาชื่อนี้ออก
อืมก็ยังมีความเป็นไปได้
ตาเป๋าว่ามันยังมีการพลิกกันในสถานการณ์ข้างหน้าได้เหมือนกัน
ใช่พี่ว่ามันก็อยู่ที่การต่อรองแหละเนอะเพราะว่าการที่จะย้ายพรรคย้ายคนมาคือสสเขาต้องมีที่ลงคือสมมติลูกทีมของคุณท็อปอ่ะ109คน10คนอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามาเนี่ยในพื้นที่ที่เขาเป็นสสอยู่เขาต้องได้ลงดิใช่ไหมแต่ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะหลบไหมคนสสคุณที่เคยลงจะสู้จะหลบให้ไหม
อืมอืม ค่ะ อืม
อันนี้มันเป็นปัญหาคลาสสิกเลยของการย้ายพรรคของหลายกลุ่ม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรอดูว่าถ้าไม่ใช่ชื่อของคุณท็อปเนี่ยชื่อที่สามจะเป็นใครจะว้าวมากหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มี
อืม ก็น่าคิดนะคะว่าภาวะการของพรรคเพื่อไทยวันนี้ถ้าจะใช้คำว่า ถูก take over ไปแล้วหรือเปล่า
อืม
นะอาจจะกึ่งๆเนาะ คือมีการ take over ของกลุ่มทุนใหญ่
ใช่
ของพรรคนะคะแล้วก็ ให้ชินวัตรถอยออกไปแต่ก็ต้องรอดูว่าชื่อที่3เนี่ยถ้าไม่ใช่คุณท็อปจะเป็นชื่อลูกเขยหรือเปล่า
อืม เออเนาะ
เนี่ยคุณพงษ์จะมาหรือเปล่าถ้าคุณพงษ์ยังมาแล้วก็แสดงว่าโอเคชินวัตรก็ยังคงมีบทบาทอยู่
ก็ต้องมีใช่มีตัวแทนของแต่ละปีก
ใช่ ใช่นะคะอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องติดตามกันต่อนะสำหรับ่
เข้ามาอ่า ใช
พรรคเพื่อไทยหลังจากนี้เขาจะปรับกระบวนเขาจะวางบทบาทของใคร
อืม
แบบไหนยังไงแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบแล้วแน่นอน
แต่ อืม